ไปได้แล้ว
แกเริ่มมาแล้ว
เด็กเล็งดีๆนะพี่
ไป
เรียกลุยเอ้ยเฮ้ยโดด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 
ไปไหนแม่กุญแจ
เอาลืม ทุกคนฮะ คลิปที่กำลังได้รับชมความสนุกต่อไปนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream นั่นเอง ถ้าใครอยากรับชมความสนุกแบบสดๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch dot tv slash iamsometimes ฝากช่องของผมด้วยนะครับ รบกวนด้วยฮะ
ง่วงผมง่วงพี่พี่เจมส์
บอลปาร์
คนปาร์ค
อะไรอ่ะ
บัคบอลอุ้ย
อุ้ยอ้าว
เอ้า
เอ้ยพี่ต้องให้มันยิงกุญแจกุญแจอยู่ในขวด
รวมกัน
เจมส์อย่าเหยียบหัว
อ๋อเราต้องหลบพี่
ไอเดี๋ยว
หลบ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 เดี๋ยวใครเหยียบหัวกูเนี่ย
พี่เบสพี่เบส
อ่ะ
โอ้ย
เล่นเวฟเล่นเวฟ
อ้าว
วู้
อ้าว
เอฟยา
เจมส์
ไอ้ข้างหน้า
รับถึงลูกเลย
โอ้ย
กระจายหน่อย
ถึงกูปะวะเนี่ย
เดี๋ยว
กูไม่ได้รับเลยลูกเนี่ย
เอฟ
ว่ากูไม่ได้โดดแล้ววันนี้
ลูกเดียวเอง
ไม่ได้โดดแล้ว
เอามา
เฮ้ยเอฟกูโถเอฟมันหลับหรือเปล่า
ไอ้มือเนี่ย
สวยมาก
อุ้ยไม่ต่อ
โอ้ยมันเร็วขึ้น
ต้องกด
มันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น
เอ้ยมาอีก
โอ้ยเร็วมากโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
โอ้ยหลัง
เฮ้ย
เออ
เออ
กุญแจกุญแจ
เออเออ
ตื้อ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 อุดเลยอุดเลย
อุดไว้แล้ว
อุดเลยห้ามยิง
ลุย
อุ่นเลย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 
ทำไรอะ
พิยดา
แล้ว
ทำไรอะ
ยืนแอบดูดิผมยืนแอบดูทำอะไรกันน่ะ
ให้พุนไหมเมื่อกี้พุนปะหรือว่าพุนไหม
ถือว่าเจมาพุนที่สุดแล้วเมื่อกี้ที่ดูมา
สองไม่ได้นะ
อุ้ย
อ่า
อะไรอะ
อะไรอ่ะพี่มันมีนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อเอียงเอียงเอียงไปกดตุ่ม
ไม่ไม่ไม่เรา
เอียงข้างบน
ต้องเล่นต้องต้องเล่นให้นี้เหรอ
ใช่เราเอียงอันนี้
ก่อนนิดนึงนิดนึงออกซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้าย
เออเดี๋ยวผมซ้ายช่วย
เนี่ยเรียบร้อย
เราต้องมีคนรอเบรกเลยพี่
ซ้ายซ้ายรอซ้าย
พอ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 
ไป
เร็วซ้ายเออ
สวย
เพียบขึ้นมาเดี๋ยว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 นึงเพียบลง
รอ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 
กระโดดได้ไหมพี่กระโดดได้ปะ
ซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออก
พอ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 
ขวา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 เลย
สวยสวย
เอ้ยได้ดีแล้วสวยมากขวาขวาต้องเยอะเลยขวาต้องเยอะเลยขวาต้องเยอะขวาต้องเยอะ
ต้องใช้คนอีกอ่ะ
มันไม่ถึง
ไม่แรง
แรงไม่พอ
ต้องแรงๆด้วย
ไม่เดี๋ยวผม standby ตรงนี้
มันต้องงัดดิมันต้องงัด
เตรียมเตรียมเตรียมทีมงานทีมงาน
สวยครับสวยครับ
ไป
รีบเลย
ฝั่งซ้ายหน่อยฝั่งซ้ายหน่อย
งาน
พี่พี่เตรียมงัด
เตรียมเตรียม
ลองงั้นเลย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 
เออ
มัน
มันไม่แรงพอ
ต้องลงมาแรงๆหรือเปล่า
ต้องแรงต้องแรงมากต้องแรงมากครับ
ไม่ถึง
ขอแรงกว่านี้ครับพี่เจมส์
งั้นขอคนขอคนเพิ่ม
เออหรือ
แบบว่าคนขวา
ออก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 ซ้ายซ้ายด้วยเฮ้ย
พี่เอฟขาแตะ
เอาอ่ะแค่
ยังยังยัง
ถึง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 
นี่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 
ลองงั้นเลยฝั่งขวาฝั่งขวา
standby นะพี่เต้เรา standby นะ
ได้เลยได้เลยงั้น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 ฝั่งขวา
ไปไปไป
เจม
เดี๋ยวผมไปไม่ได้
ไม่ออก
ลงมาแล้วมันไม่มีคนมา
เต้นเหยียบหัวกัน
เอ้ามันต้องฝั่งกูเหรอ
ไม่ผมเหยียบหัวไอ้นี่
เออว่ะดูผิดฝั่ง
แก้มแก้มติดแก้มติด
พี่เอกเตรียมตัวนะฝั่งนู้นพี่เอกเตรียมตัวครับพี่เอก
เตรียมอยู่ครับ
เตรียมเตรียมเตรียม
ลองงานสุดท้ายนะพี่
ขึ้นขึ้นชั้นพี่เต้ขึ้นบันไดไปก่อนขึ้นชั้นบันไดไปหน่อย
โอ้ย
ไป
เร็ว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 
เอ้ยพี่เรา
หาไปหน่อย
ไม่เราต้องรอฝั่งนั้นเล็งก่อนพี่เต้
พี่
ต้องรอฝั่งนั้นลงมาเร็วๆก่อน
พี่งง
งงฝั่งเหรอเต้
พี่ผมงงฝั่งมากเลยพี่
เดี๋ยวผม
ผมงงมาก
เต้มาบนหัวผม
แล้วพี่บอกให้พี่ไปแล้วพี่จะไป
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยวรอดูผมจับให้เดี๋ยวผมจับให้
สวยครับ
เต้ลงมาหน่อยให้กล้าเดินมา
ให้ให้ผมไปด้วยให้ผม
อ๋อโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาแล้ว
ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ขอลงด้วย
ไม้มันเกิดกล้าเธอไปไม้กระดานมันติด
ไม่มันต้องแรงๆเลย
อ๋อได้แล้วเหรอ
ใช่มันต้องแรง
ไม้กระดานมันติดหัว
งง
มันติดแก้ม
หัว
โอ้
ยเราไปเราไปเป็นฐาน
เราต้องเลี้ยงเราต้องเลี้ยงลูกบอลไว้
นี่เราอยู่ติดกันหมดเลยก็ได้นะติดแล้วเป็นเป็น
เราต้อง
เว้นเว้นวรรคไป
แต่กล้าไม่อยู่อ่ะ
หมุงได้วะ
เราต้องเว้นวรรค
มันต้องโดดก่อนด้วยนะ
ไม่แต่กล้ากล้าไม่อยู่รอแป๊บนึง
กล้าไปเข้าห้องน้ำ
น้องพี่น้องพี่ไปดูน้องพี่น้องพี่
ไม่อยู่พี่เจพี่เจมงแทนไอ้กล้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เจมส์ถอยไปหน่อยขอไปด้วย
เดี๋ยวต่อพี่เอกให้เดี๋ยวต้องมีคนหม่งแทนกล้าด้วย
ไม่พี่เจมงแทนป่ะ
เดี๋ยวมงให้เดี๋ยวมงให้
ตรงนั้นตรงตรงนั้นใกล้ๆกล้า
อ้าวเจม
สวยครับ
ไม่น่าถึงนะต้องขาดอีกคนมั้ย
ถึงถึงเพื่อนแรงส่งเยอะวู้
เป็นไงไม่
เมื่อกี้หลังดอกโอ้ย
ผมเบอร์
ดึงตึงตึงตึง
ตึง
เย้
ลูกเดียวเองเหรอ
เย้แล้วก็
แล้วจังเลยนี่ขนาดเฮ้ยเราเรา
เราเราแอบเข้าป่ะล่ะเราเข้าให้หมดเลยป่ะล่ะแล้วก็แบบ
อะไรกล้าอยู่คนเดียว
เราแล้วเราเงียบเราเงียบโอเคป่ะแล้วเราเงียบเลยเราเราเงียบเลยแล้วเราเงียบเลยเราเงียบนะเราแล้วเราทุกคนเงียบไม่ไม่พี่อย่าพูดอะไรเลยนะ
กูปิดไหมกูปิดไหม
Five minutes later.
กล้าไปไหนอะ ไปนานชิบหาย มันย้ายห้องเรียนไปยอมเพื่อน มันไปกินข้าวเหรอวะ
ไม่รู้พี่แต่คนในช่องอย่าอย่านะเราเราร่วมแรงร่วมใจกัน
ได้ได้ได้
คนในช่องไปพิมพ์ว่า พี่เขาหลุดกันหมดแล้วพิมพ์นี้ได้ปะ
เออเออเออ
โอเคโอเคโอเคนะโอเคนะ
ไปไปพิมพ์ว่าหมุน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 ในใน stream กล้า
พิมพ์ว่าหมุนรัวๆเลยพิมพ์หมุนพิมพ์หมุนเลยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ครับทุกคนขอขอความร่วมมือครับ
ฝากด้วยนะครับ
หมุนเลยฝากคำว่าหมุนเลย
ฝากพิมพ์คำว่าหมุนใน stream กล้านะครับ
หมุนเลยหมุนเลย
โอเคโอเค
ชูมือขึ้นด้วย
ชูทำไม
ฝันเลย
เอาพี่พี่พี่ ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว
อ่ามันหมุนนี่ก่อนเนี่ย เฮ้ยช่องผมก็หมุนเหรอ ดู ฮัลโหลพี่ ชูมือขึ้นครับ หมุนอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะหมุนหมุนอะไรอ่ะก็จะเกิดครับคุณจิ๊บครับครับขอบคุณเหมียวด้วยครับ
หมุนอีกแล้วงับ
หมุนอีกแล้วครับ
โหลโหล โหลหมุนอะไรวะ หมุนอะไรวะก็ไม่ได้แหลกไม่ใช่เหรอวะ
แล้ว stream หมุนมันส่งดาวได้ยังไง
ใช่ไงพี่ ใช่ไงพี่ผมก็งงอยู่หมุน
มันไม่เนียนเลยตรงนั้น
ใช่ไงพี่
มึงไปไหนมาไอ้ก้า
ใช่ไงพี่ผมก็งงอยู่หมุนอะไร
กล้าไปไหนมา
ผมเอาขนมมาด้วย
ผมเอาขนมมา
ว่าไอ้ก้ามันไม่ได้ใส่หูฟังไร้สายแล้วพี่เดี๋ยวนี้มันเลยไม่รู้เรื่อง โดนพวกกูแกล้งแล้วไอ้ก้า
เข้ามาแล้วผ่านแล้วด่านนี้ก็
เอ้าเหรอ
เนี่ยเราหม่งนี่ไปชนแก้วเมื่อกี้นี้ชนะเลย
โอเคพี่
ไอ้ก้ามาถึงเหวอเลยฮัลโหลพี่
ฮัลโหล
เงียบแล้วคนดูต้องพิมพ์หมุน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 อะไรแล้วก้าก็หมุน
แล้วก็ดาว
แล้วก้าแม่งหมุนมือด้วย
แล้วชูมือด้วยนะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
Two player
Two player
ไปทีละสองคนเหรอ
จับคู่ครับ เอา
ลุย
คู่นี้
คู่ด้วย
เดี๋ยว
ไปเร็ว
เจมเอาไงอะ
มึงมึงไปก่อนเดี๋ยวกูเหยียบให้
กูรู้
ทดสอบทดสอบ
ดูทรงละ
เหยียบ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 
ดูทรงละ
เหยียบดี
อยากจะคิดต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ไม่ไม่อย่างเงี้ย
มาเลยมาเลย ไปเลยเพื่อน
เฮ้ย
เป็นตัวผู้เล่นเป็นตัวผู้เล่น
พี่เบสเดี๋ยวผมเหยียบให้ผมเหยียบอันนี้ให้ดีกว่าอ่ะพี่โดดไป
ขอสักศพพี่เบสขอสักศพ พี่เบส
มันเหยียบคู่ได้ด้วยเหรอ
เลยเหรอ
พี่เบสตามพี่แล้ว
อยู่เกิน
เฮ้ยได้กุญแจมาแล้ว
เปลี่ยนคน
ใครเขียวมะนาว
พี่เอก
พี่เอกน้องพี
เฮ้ยเราในนี้ได้เว้ย
มันเหยียบแล้วหล่นไปเลยอันเนี้ย
นี่เนี่ยพี่เหยียบอันนึงอ่าเราเหยียบสองอันนี้ได้อยู่อ่า
เฮ้ย โคตร mastermind
เอาละ
คู่หูเทเลคุณพี่
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
วีเอฟต้องเป็นตัวใหญ่
เอฟเอฟเอ้ย
โดนเหนียบ
เอาว่า
เฮ้ย
ไปแล้วพี่อ๊อฟ
อันนี้ไปได้เลย
เฮ้ยอย่างเซียน
เฮ้ยสนุกอะด่าน
เชียตีมีเดียเซียน
เดียวผ่านเฉยเลย
แม่เหล็กอีกเหรอ
เดี๋ยวกูไปไหนไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ไปกล้าไปเหยียบปุ่มอะไรมา
เต้มันโยน
โอ้ย
เฮ้ย
ระเบิดเหรอ
ส่งของ
ไม่ไม่อย่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ปุ่มนี้มันจะสิบวิแล้วอันนั้นมันจะส่งไปพุ่งไปเลยนะ
เฮ้ยพี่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 
ไม่รู้แล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนว่ะพี่เบสดูด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าผลักกอง อันนี้เราเราต้องทำอะไรอ่ะ
พี่ดูดผมเอ้ยเดี๋ยวพี่พี่พี่ถอยไปก่อน
เดี๋ยวนั้นแล้วเหยียบตุ่มแล้วแล้วเรากล้าจะขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดูดก้านี่ไงพี่แล้วเดี๋ยวพี่รอรอดูดผมขึ้นไปด้วยพี่เอฟเดี๋ยวผมรอดูดก้าก่อน
เดี๋ยวนะเหลือที่ว่างมาให้ด้วยนะบนแพลตฟอร์มอ่ะ
ไปเลยครับมาเลย
ไม่ได้
มา
โอเคจัดพื้นที่ไว้จัดพื้นที่
พี่เอกพี่เอกช่วยดูหลังหน่อยพี่พี่เอกช่วยดูหลังผมหน่อย
เอาแล้วนะ
มีเวลาสิบวิในการจัดพื้นที่นะ
มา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 น้องพี่โดดมา น้องพี่โดดมาเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพี่โดดมา
ดูอยู่
น้องพี่โดดมา ไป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 
ขึ้นเครื่องไม่ทัน
สิบวิไม่น่าพอ
เฮ้ยต้องเอาเลขหนึ่งลงมาลงมาอุดไงอันเนี้ยเลขหนึ่งมาอุด
เขียนปุ่มเขียนไอ้นี่อยู่ดีมันก็
เอา
บ๊ายบาย
เอาพี่เบส
มันต่างกันเราเหยียบเองวะ
ผมนึกว่ามันจะค้างสิบถ้าเราเหยียบ
กุญแจอะ
เหยียบอันนี้ขึ้น
กุญแจเราเอายังไงอ่ะ
ฉันว่าต้องไปกดปุ่มฝั่งนู้นแน่เลย
โอเคพี่อยู่ตรงนั้นเราจัดตำแหน่งดีๆก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงก้าวผมเวลาแป๊บนึง
สวยมากสวยมาก
อุ้ยสวยเลยพี่อย่างนี้เลย
ทำหน่อยทำหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพื้นที่หน่อย
อย่าอย่าเหยียบบนบนนี้นะ
อย่าบนเลขหนึ่งนะอย่าเหยียบบนเลขหนึ่งนะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
เฮ้ยกลับมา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 เอามาเลย
พี่เบส
เอามา
พี่เบสพี่เบสมาขวาพี่เบสเดินชิดขวาหน่อยพี่
ฮะ
ไปได้แล้ว
แกเริ่มมาแล้ว
เด็กเล็งดีๆนะพี่
ไป
เปียกลุยเอ้ยเฮ้ยโดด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 
ไปไหนบ้างกุญแจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลืม ผมลืมว่าต้องกุญแจ ลืมกุญแจ ผมลืมกุญแจ
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นทุกคนได้อยู่ครับ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ให้ให้พี่เอกคนปล่อยเหมือนเดิมไหม
ทำต่อไป
ใครอยากลองเอาเลยใครอยากลอง
พี่เอกเหมือนเดิมนะพี่
โจมตี โคตรแม่น
อยู่นิ่งๆ
อย่าลงอย่าลง
นิ่งๆอยู่นิ่ง
เอ้ยใครกดดูดอยู่
ดูด้วยดูด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมกดผิดผมกดผิดผมกดผิดดูดูดูผมหน่อยเอ้ยมาดูผมหน่อยพี่พี่มาดูพี่หน่อย พี่มาดูพี่หน่อยพี่มาดูพี่หน่อย
ๆตี
มันไม่ปล่อยมัน
สามารถไม่ไปได้
ใช่เราสามารถไม่ไปได้นะ
ขาแข็งอ่ะพี่
ที่โดนผีหลอก
กำลังอ้องอยู่
มาพี่ไปมามาพี่มา
เอ็มปล่อยเหรอเอา
เอานะพี่
ไม่พี่เอกพี่เอกวะ
ลงมา เมื่อกี้ผมก็ลง
อุ้ยผมกดบิดโอ้ยไปไปไปพี่ไป
ทำไม
พี่เจมส์ขึ้นมาพี่เจมส์พี่เจมส์โอเค
ไปพี่ไป
ไปสิพี่ซีพี่สาม
มันหมิ่นจังวะ
เลย
ได้อยู่
ไม่โดน ไม่โดนผม
แม่งเลยนิดเดียวเอง
ตามพี่เบสตามพี่เบสเล่นครับ
แม่นเอาจริงก็ต้องเป็นพี่เบสป่ะ
พี่เบสสู้ๆครับ
first try เท่านั้นไปเลย
ตอนนี้ไอ้เกมไอ้ไอ้เจมไกลสุดนะอันนี้คือจะไม่
ใจเย็นๆครับ
โดนผลักกระแต
รอบนี้ใครจะเป็นคนปล่อยเจมลงไประ
วังนะระวังนะ
ปล่อยพี่เจมส์เอาไว้
ระวังตกนะ
เราลงพร้อมกันนะเราลงพร้อมกันนะ
พี่เราต้องลงด้วยนะพี่พอไปถึงสุดนู่น
ได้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 เราจะลงกล้า
เฮ้ยเฮียพี่
เฮ้ย
กล้ามา
เฮ้ยเฮ้ยห้าม ห้าม
กล้ามาแล้ว
เอ๊ะ
อ้ามันไหลมันต้องกอดกัน
เมื่อกี้มีคนดูด
มีคนดูดแน่
มีคนดูดเมื่อกี้มีคนดูด
กล้าดีกว่ากล้าผมว่ากล้าเนี่ยแหละของจริง
ไม่เอาพี่ไม่เอาคนละเกมพี่คนละเกม
มา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
อย่าอยู่บนหัวกัน
ปล่อยกันไม่ทัน
เมื่อกี้พี่เกาคออยู่
พี่เกาสองมือเลยเหรอ
มาน้องพี่
มา
เอฟมา
เดี๋ยวนี่โทษ
เดี๋ยว
เกามาพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าเหยียบหัวกันเดี๋ยวมันตายอีก
ได้ได้ได้
เต้นลำ
ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
ตาผมจะลอยแล้ว
กล้ามาพี่พร้อมดูดเลย
ชิวๆเลยชิว
ชิวๆกล้ากระโดดมาชิว
เอา นำสองซึม
ๆลุย อยู่ซื่อๆเด้ออยู่ซื่อๆเด้อเออพี่เบสพี่เบสขยับมาหน่อย
นิดนึง
เดี๋ยวเป็นตัวไหล
นะอย่าตก
มันแรง
แพตตี้เดินไปหน่อย
พี่เบสพี่เบสจะไปหน่อยพี่ผมจะดูดแก้
เรากอดกันไว้ป่ะ
เราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่
เลยแต่ดี
กอดกอดกันกอดกันกอดกันดี
ๆโดนปุ่มไงตะเกียถ้าพลาดโดนปุ่มต้องรีบออก
ต้องตก
ๆเข้ามา
หมิ่นเลยนะหมิ่นอันอย่าดูดอย่าดูดนะอย่ากดดูดนะ
ห้ามกดใช่ป่ะ
เข้ามา
ห้ามกดห้ามกด
ลุย
ลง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 
โดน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 เย้
เย้
ปะปะเตอ let's go
ชิวนะด่านนี้ มา chapter สุดท้าย
ดูจบแล้วนะครับก็อย่าลืมตรวจ เอ ที เค นะครับแง่หลอนมาหลอนเกินนี้